โอเคฮะวันนี้กลับมาพบผม Chanom Brownie อีกเช่นเคย ก็วันนี้นะฮะเดี๋ยวเราจะลองมาเล่นในด่านที่ เป็น Stunt Race กันนะฮะ ด่านนี้มันน่าจะสนุก ผมกดผิด ขอโทษ โอเค ไปที่ออนไลน์ job แล้วก็เราเซฟไว้ใน bookmark กันนะฮะ เป็นด่าน stunt กันนั่นเอง นี่ฮะ เป็นด่านที่ น่าลองเล่น มาลองกันเลยดีกว่าเนาะ มา ก็ช่วงนี้นะฮะ เหมือนมีข่าวว่า GTA V เขาจะแจกฟรีด้วยนะฮะ ตอนช่วง 4 ทุ่ม ใครที่ยังไม่มีก็ไปสามารถไปโหลดมาเล่นกันได้นะฮะ หรือว่าใครที่ยังเครื่องไม่พร้อมก็ไปแบบ สามารถที่จะเซฟไปก่อน ก็คือเอาเข้าคลังเราก่อนได้นะฮะ แล้วค่อย เล่นวันหลัง ถ้าแบบเครื่องเราพร้อมแล้วอะไรอย่างนี้ โอเคฮะ หลังจากที่เรารอกันมาเนิ่นนาน มีคนหลงเข้ามาแล้ว เราจะไม่ปล่อยเขาออกไป เพราะฉะนั้น <laughs> ไม่รอดหรอก ในเวลาเริ่มเกมนะฮะ ขอเป็นคนชั่วชั่วคราว <laughs> โอเคฮะ ในเวลามาเริ่มแมตช์นี้กันเลย อ๋อ เพื่อนสีดำซะด้วยว่า เราขอเป็นสีฟ้าแล้วกันนะ แมตช์นี้นะฮะ คนที่พลาดนะฮะ มันอยู่ด้านหลังนะฮะ อันแน่ แมตช์นี้มันเป็นแมตช์กวนๆนะฮะ นี่ฮะ มันอยู่ทางนี้นี่เอง โอเค ผิดทางแล้วไอ้เพื่อน <laughs> ขวาร้ายซ้ายดี ขออนุญาตไปซ้าย อันแน่ หลบได้อีก โอเค มาโผล่ที่ไหนวะเนี่ย นี่ มาทางนี้ มาทางนี้ โอเค มาขี่เวสป้าเฉยเลย สุโคยมาก แมตช์นี้นะฮะ ก็เป็นการเลือกถูกเลือกผิดนั่นเอง มันอยู่ที่ว่าเราต้องการจะเลือกอะไรนั่นเองนะฮะ อย่าไปเชื่อตามลูกศรนะฮะ อันนี้งานงอกแน่ๆ มันแค่บอกว่าเราต้องมาทางนี้นะฮะ โอเคฮะ จุดอยู่ตรงนั้น แต่ว่าเราไปทางนั้นไม่ได้ เราต้องมาทางนี้ฮะ ผมไปศึกษามาแล้ว ไม่งั้นจะงานงอกผมซะก่อน <laughs> โอเค ทางนี้ถูกปะ ถูก เรียบร้อย โอเค ได้อยู่ ยังได้อยู่ เพื่อนยังอยู่กับเราไหมเนี่ย เพื่อนยังอยู่นะฮะ <laughs> โอเค มาเล่นกันเลยเพื่อน ค่อนข้างที่จะเล่นยากพอสมควรนะฮะด่านนี้ อุ้ย โอเค ถ่ายก่อนถ่ายก่อนชาร์จ อ้าวไม่ขึ้นอีกเว้นละ เร็ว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  โอเค เดี๋ยวเพื่อนตามมาทันนะฮะควรรีบแล้วตอนนี้ รถก็เร็วเร็วแล้วกัน โอเคขวาร้ายซ้ายดี ไปซ้าย โอ้โหอะไรวะเนี่ย โอ้โหรถเบลเลอร์เลยรถอะไรวะเนี่ย เป็นไงอะเดี๋ยว โอเค ผมดูสามมาแล้วนะฮะชิวๆอุ้ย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  เกือบไม่ชิวแล้วกู ก็ตามมันเป็นตามชื่อด่านเลยนะฮะ True or False วะ เฮ้ย แรงรถมันแรง อยากได้รถแรงมาอีกเวนแล้วด่านแบบนี้มันเล่นยากมากเลยนะฮะ โอเค โอเค โชคดีที่รถเราหนัก <laughs> ตรงนี้นะฮะต้องค่อยๆไปนิดนึง เฮ้ยโอ้โห ยากจริง ไม่เป็นไรฮะเราไม่ย่อท้อความพยายามเพื่อนเราอยู่ไหนนะ <laughs> เชิญเพื่อนเรามาเล่นด่านแปลกๆนะฮะเฮ้ยเบรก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 ไม่อยู่ วันเนี้ยโคตรยากบอกเลย อึดอึดอึด เบรกเบรก โอเคมีคลื่นมาช่วยด้วยเยี่ยม เอาใหม่ตรงนี้ช้าช้าช้าๆฮึด เกือบตาย <laughs> โอเคโอ้ยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ถอยก่อนถอยก่อน ฮึด โอเค เฮ้ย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  โหอยู่ระหว่างความเป็นความตายครับนึงนึง ค่อยๆเลี้ยวกัน เพื่อนเดี๋ยวเพิ่งมาตอนนี้นะ เพื่อนยังอยู่ตรงนู้นอยู่โอเค มันระเบิดได้ด้วยเหรอ <laughs> โอเค ได้อยู่ ค่อยๆค่อยๆไอ้ตรงนี้มีสปีดอีกไหมเนี่ยระแวงอะระแวงอะ เฮ้ยเฮ้ย ไม่ไม่ไม่อย่าล่วงอย่าล่วงอย่าล่วงโอเค บ้าเอ้ย ตรงนี้ ระเบิดปะวะ ต้องมาช้านะฮะ โอเค เฮ้ยไปไหนเนี่ย
What?
เฮ้ย
What the fuck?
โหเริ่มนี่ ถ่ายตายอยู่ใกล้ๆเลย ไปเลยใจนิ่งๆแล้วไป มันเหมือนทำมาให้เราระเบิดแล้วเราต้องพุ่งไปหรือเปล่าครับตรงนี้ โอเคฮะ ไปเลย เยี่ยม โอ้โห เป็นรถอะไรวะเนี่ยอันนี้ ว้า โอเค มีการตรงนี้ด้วยเว้ยโอเคมา ถอยก่อนน่าต้องไปไกลจัดมาเลยพี่น้องครับอ้าว หลุดวงโคจรสังงั้นเพื่อนเราอยู่ไหมเนี่ย เพื่อนจ๋าเวน เหลืออยู่คนเดียวนะฮะแมตช์นี้ โอเค เอ๊ะ เอ๊ะ ไปเลยพี่น้องครับ ราตรีนี้ยังอีกยาวไกล ปั๊บปั๊บปั๊บขออนุญาตส่องไว้นึง นี่ไงเรา มันทำให้เราเข้ามาอยู่ทางขวา โอเคโอเครอบนี้เราจะลองไปตรงนั้นแบบช้าๆดู ให้ความเร็วมันพอสามารถขึ้นไปได้ก็พอเพื่อที่จะให้มันไปตกตรงนู้น โอเคฮะ โอเคจะเร่งให้น้อยที่สุด โอเคตรงเลยตรงนี้ ตรงฉี โอเคฮะตรงนี้เราต้องค่อยๆช้าๆก็แค่เนี้ย มันก็ได้แล้ว โอ้โหยังไม่จบ นั่นมันอะไรกันฮะท่านผู้ชม <laughs> โคตรยาวอะไรวะเนี่ย เอาละ เมื่อกี้ผมเลือกซ้ายแล้วมันได้รถใหญ่ที่เล่นยาก เอาซ้ายแล้วกันมา ว้าว ไปทางไหนวะ อ๋อโอ้โห พอหาเจอปุ๊บมันเล่นกันอย่างนี้เลย โอเค ฉายาผมนะฮะ จอมหลงทาง หลงจริงๆ โอเค มันอยู่นี่ โอเคฮะ เราจะค่อยๆไปนะฮะ โอเค 3 2 1 go ชูดไป ลุยเลยจ้า ตรงนี้มันต้องเข้าขวา โอเค เล่นยากจริงๆฮะ ด่านนี้ โคตรแห่งด่านฝึกความอดทนมาเนี่ย โอเค ได้อยู่ อุ๊บอุ๊บ ไม่ได้ละ โอเค ถอยก่อน ถอยก่อน เฮ้ย เดี๋ยวนะ <laughs> โอเค ยังได้อยู่ ยังได้อยู่นะฮะท่านผู้ชม เรื่อยๆ เรื่อยๆ โอเค ตรงนี้เราเตรียมโดดไปเลย โอเค มันมาตรงนี้เยี่ยม โอเคฮะ หน้าที่เรา หน้าที่เรา เฮ้ย ไม่ไป ไม่ไป ถอยก่อน ถอยก่อน ขึ้นมาลำบาก ถอยมาค้างอยู่นี้ เฮ้ย เมื่อกี้กาแรงดีไม่ใช่หรอ เฮ้ย กลับรถก่อน โอเคฮะ มา ลุยกันเลยพี่น้อง ความพยายามอยู่ที่ไหน ความสำเร็จอยู่ที่นั่น ด่านนี้ มาเรื่อยๆ นี่ไงเล่า มีเสากันอยู่ เยี่ยมฮะ เรามีเสาไว้เพื่อสิ่งนี้โดยเฉพาะ <laughs> โอเค ช้าก่อน ช้าก่อน โอเค เรียบร้อย เรียบร้อย มันยังมีเสา มาโผล่มากัน นี่
2,000 years later.
โอเค ฮะในที่สุดก็รอดมันมาได้ ตรงนี้มันอะไรอยู่วะเนี่ย โอเค ค่อยๆไป เดี๋ยว ความพร้อมก่อน เตรียมความพร้อมก่อน ป้ายออกไป โอเค ตรงนี้ค่อยๆค่อยๆ ขอไม่รีบ โอ้ jeez my god ผ่านสักที โอ้โห ท่านผู้ชมฮะ ผ่านไป 46 นาที ผมผ่านตรงนั้นเกือบชั่วโมง คุณพระ ด่านอะไรวะเนี่ย เอาละ ขวาร้ายซ้ายดี ขอเลี้ยวขวาแล้วกันคราวนี้ จัดมา มอไซค์เว้ย เดี๋ยวนะ ไปไหนเนี่ย ผมต้องไปไหนอะ ตรงนี้คือที่ผมเพิ่งพุ่งเข้ามาปุ๊บ แล้วผมต้องทำไงกับมันต่อ อ๋อ ต้องขึ้นไปทางบนโน้น โอเคฮะ ผมต้องเข้าไอ้ตึกนี้อีกแล้ว โอเค เฮ้ย โอ้โห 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 มีบูธ มีบูธ ยังจะแอบบูธอีก ทางไม่ตันใช่ไหมเนี่ย อย่าบูธนะมึง โอเค อ๋อ อุ้ย คุณหลอกดาว คุณพระ ค่อยๆ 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 อย่าชะล่าใจ โอเค ทางนี้เหรอ ไม่ใช่ไปเนี่ย เอ้า อ๋อ โอเค โอเค ยังได้อยู่ มันจะมีอะไรหลอกกูอีกไหมเนี่ย ตรงนี้ห้ามไปเร็วเกินนะฮะ โอเค ช้าๆค่อยๆสุดจริงกระดานนี้ โชคดีนะฮะเราถึงได้มอไซค์คันนี้ มันมีให้เลือก2ทาง โอเค เราต้องช้าๆค่อยๆ ช้าๆค่อยๆอีกแล้วโอเคตรงนี้ ตรงนี้ เกือบบินแล้วไง ตรงนี้คืออะไรเนี่ย โอเคต้องปีน โอเคฮะตามทางใช่ไหม ตามทางก็ได้อยู่ชิวๆไปไหนเนี่ย ลองไปดูก่อนฮะ อ๋อโอเค เฮ้ย เวรกรรม โอ้โหแล้วเริ่มอย่างไกล โอเคเราจะไม่ย่อท้อ ยังได้อยู่ ด่านนี้นะครับกว่าจะถึงเส้นชัยนี่ ก็อักเลือดบอกเลย โอเคถอยหลังนิดนึง ช้าๆค่อยๆค่อยๆ โอเค ค่อยๆค่อยๆเฮ้ย เฮ้ย
What?
ตรงนี้ทางหลอกนะฮะห้ามไปเด็ดขาด ใครที่มาเล่นด่านนี้นี่เตรียมก่อนเลยนะฮะเตรียมหัวร้อนไว้ก่อนเลยบอกเลย ร้อนมาก ต้องค่อยๆค่อยๆช้าๆช้าๆชัดๆโอเค เรื่อยๆเรื่อยๆอันนี้นะฮะต้องค่อยๆเหมือนกัน มันอยู่นู่นโอเค ผ่านได้ทีตรงนี้เป็นไงต่อ กูต้องไปถูกใช่ไหมเนี่ยระแวงอะด่านนี้ ผมระแวงด่านนี้นะฮะไม่กล้าทำอะไรกับชีวิตแล้วเนี่ย มันมีทางเล็กๆทางนี้ใช่ปะ เดี๋ยวเพิ่งลง ลงไปก็น้ำเด้ โอเคฮะไม่ใช่ทางนี้ อ๋ออยู่นี่โอเค เฮ้ยอย่าติดนะ เดี๋ยว โอ้ย เกือบแล้วดีนะฮะผมไม่ไปกดเริ่มใหม่อ่ะ กูเกลียดประตูมึง โอเค มาเว้ย เฮ้ย
What the fuck?
เฮ้ยมึงไอ้
2,000 years later.
โอเคฮะ ค่อยๆค่อยๆนายทำได้นายทำได้ นิดเดียวชีวิตอีกนิดเดียว นายข้างหน้าแล้วข้างหน้าแล้วเว้ย ถอยก่อนเดี๋ยวพลังไม่พอ โอเคฮะเรารอดมาถึงตรงนี้ได้เลย เฮ้ยโอเค รอดแล้วเว้ย โอเคฮะทุกคนความพยายาม1ชั่วโมงของผม ชั่วโมง20แล้วเนี่ย โอเคเราจะเข้าเส้นชัยพร้อมกัน1 2ไป ปุ้ม สวยงามเฮ้ย1ชั่วโมง14นาที49วินาที บอกเลยนะฮะแบบนี้ สุดสุดแบบสุดจริงๆ ใครที่อยากลองหามาเล่นนี่ แนะนำนะฮะถ้าใครอยากหัวร้อนหรือหัวกุ่น มาลองเล่นแมตช์นี้ได้เลยมันสุดมาก โอเคนะฮะ โอเคเราก็ขออนุญาต จากกันไปแค่นี้นะฮะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้แค่นี้ครับใครที่อยากให้ผมเล่นด่านไหนหรือทำคลิปอะไรก็ สามารถคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปนี้เลยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ